สวัสดีครับ ผมครูโบ๊ทจาก Swimming Home นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาเรียนรู้การว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์กันเลยนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่การเตะขา การเตะขาผมจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คือการนั่งเตะขาบนขอบสระ เราจะให้ผู้เรียนนั่งบนขอบสระเหยียดปลายเท้าไปทางสระน้ำปลายเท้างุ้ม หัวเข่าเหยียดตึง ขาเหยียดตึงทั้งสองข้าง เตะขาสลับขึ้นลง ท่าที่ 2 การนอนคว่ำบนขอบสระนอนคว่ำให้ระดับสะโพกของเราอยู่บริเวณขอบสระลำตัวอยู่บนขอบสระปลายเท้าเหยียดลงน้ำขาทั้งสองข้างเหยียดตึง เตะขาสลับขึ้นลง โดยให้งอเข่าเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 3 จับขอบสระเตะขา ร่างกายของเราจะอยู่ในน้ำเหยียดขาตรง คล้ายกับนอนคว่ำเตะขา เตะขาสลับขึ้นลง โดยให้ขาทั้งสองข้างลอยอยู่บนน้ำให้เราจับขอบสระเบาๆ แล้วคางอยู่บริเวณผิวน้ำปากไม่จมน้ำพยายามเตะขาให้ตัวลอยขึ้นมาทำทั้งหมด 3 เซต เซตละ 10 วินาที การจับโฟมจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีคือการจับโฟมสั้นและจับโฟมยาว การจับโฟมสั้นให้ผู้เรียนจับด้านบนของโฟม แขนเหยียดตรงไม่งอข้อศอก เตะขาเคลื่อนที่ไปด้านหน้า โดยขาทั้งสองข้างลอยอยู่บนผิวน้ำ ส่วนบนของร่างกายคือศีรษะอยู่บนผิวน้ำเช่นเดียวกัน ต่อมาการจับโฟมยาว การจับโฟมยาวให้เราจับโฟมคล้ายๆจับโฟมสั้น แต่จับด้านล่างของโฟม แขนทั้งสองข้างหนีบหลังใบหู ก้มตัวลงไปในน้ำ เตะขาเคลื่อนที่ไปด้านหน้า ระยะทางประมาณ 10-15 เมตร ทำทั้งหมดประมาณ 3 เซต ลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าจรวดเตะขาผมจะแบ่งเป็น 2 ขั้นตอน คือ 1. เคลื่อนที่ออกจากขอบสระโดยไม่ต้องเตะขา อันดับแรกเราต้องจัดระเบียบร่างกายให้ถูกต้องก่อน โดยที่ทำแขนคล้ายจรวด เอามือขวา ทับมือซ้าย นิ้วโป้งขวา ล็อกมือซ้ายไว้ แขนหนีบหลังหู ตัวตรง เคลื่อนที่ออกจากขอบสระโดยที่ไม่เตะขา สังเกตจากการทรงตัวของเรา ที่สำคัญคือห้ามเบี้ยวนะครับ เราต้องรักษาการทรงตัวให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า คงทำได้ การหมุนแขนท่าฟรีสไตล์จะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน คือการหมุนแขนบนขอบสระคือเราจะฝึกกันบนบก โดยที่เรามาฝึกให้เข้าใจทฤษฎีกันก่อน อันดับแรกนิ้วมือทั้ง 5 นิ้วเราต้องเรียงชิดติดกัน โดยที่ไม่เกร็งจนเกินไป หรือห่างจนเกินไป แขนเหยียดตรง เราจะหมุนแขนจากข้างหน้าไปหาข้างหลัง คล้ายกับการพายเรือนะครับ หลังจากนั้นเราฝึกการเคลื่อนที่ เราจะจับปมยาวเตะขาพร้อมกับการหมุนแขน โดยที่เริ่มจากแขนซ้าย หมุนไป แขนขวา หมุนไป อาจจะนับเป็นซ้าย 1 ขวา 2 ซ้าย 3 ขวา 4 นะครับ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาหายใจเข้า แล้วก้มหน้าลงไป ไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าคุณสามารถทำได้โดยไม่ติดขัด สามารถทำได้โดยคล่องตัวแล้ว จะสอนทั้งหมด 3 ขั้นตอน 1. การฝึกพลิกหน้าหายใจ การฝึกพลิกหน้าหายใจ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก และอาจจะเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดของการเรียนท่าฟรีสไตล์เลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มจากการจับขอบสระ เอามือซ้ายจับขอบสระ แขนเหยียดตรง แขนขวาแนบลำตัว เอาศีรษะนอนอยู่บนแขนซ้าย ให้แขนซ้ายอยู่บริเวณหลังใบหู หลังจากนั้นให้เราหายใจเข้าทางปาก และพลิกหน้าดำน้ำลงไปเป่าลม โดยที่แขนซ้ายจะต้องติดหลังใบหู เหมือนท่าจับ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 การว่ายท่าฟรีสไตล์จับโฟมยาว วิธีการจับโฟมยาว แขนหนีบหลังหูเหมือนเดิม เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หมุนแขนซ้าย เป่าลมออก หมุนแขนขวา พลิกหน้าหายใจ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยใช้ระยะทางประมาณ 10-15 เมตร เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนสุดท้ายพอเราเริ่มชำนาญแล้ว ให้เราเริ่มปล่อยโฟม โดยที่ให้เราเคลื่อนที่ออกจากขอบสระโดยท่าจรวด เตะขาท่าจรวดไประยะทางประมาณ 5-6 เมตร และเริ่มหมุนแขนซ้ายเป่าลมออก ยกแขนซ้ายมาทับแขนขวา หมุนแขนขวาพลิกหน้าหายใจ ยกแขนขวาข้ามหัวมาทับแขนซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะสามารถว่ายท่าฟรีสไตล์ได้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาทั้งหมด 5 EP หวังว่าความรู้ชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากว่ายน้ำเป็น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ